นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานชี้แจงถึงปัญหาราคาพลังงานที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลกว่ารัฐบาลได้พยายามประคับประคองราคาน้ำมันดีเซลเพื่อช่วยเหลือประชาชนและระดับฐานรากอย่างเต็มที่รวมทั้งเรื่องไฟฟ้าก๊าซหุงต้มและ NGV เน้นช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสถานการณ์การเงินของประเทศส่วนการเจรจาค่าโรงกลั่นนั้นรัฐบาลยังคงดำเนินการอย่างใกล้ชิดพร้อมขอความร่วมมือโรงกลั่นร่วมวางแนวทางช่วยเหลือประชาชนซึ่งเชื่อว่าในเร็วๆนี้จะมีคำตอบที่ชัดเจน
ในชั้นต้นก็ได้ขอความร่วมมือไปยังผู้ประกอบการทุกๆคนให้เข้าใจถึงความเดือดร้อนของประชาชนแต่กระทรวงพลังงานเนี่ยเราไม่ได้หยุดในเรื่องนี้เราติดตามวันนี้ประชาชนยังไม่ได้พ้นจากวิกฤตทีเดียวให้เขาพิจารณาดูว่าจะเข้ามาช่วยเหลือร่วมมือกับรัฐบาลอย่างไรในการดูแลช่วยเหลือประชาชนก็เชื่อว่าจะมีคำตอบกลับมาเร็วๆนี้
นอกจากนี้รัฐบาลยังคงขับเคลื่อนแผนการลดคาร์บอนต่ำและส่งเสริมพลังงานสะอาดสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าตลอดจนนำเทคโนโลยีมาใช้ในการประหยัดพลังงานเพื่อลดการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศสร้างความยั่งยืนในอนาคตด้านนายวิศักดิ์วัฒนศัพท์ผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเปิดเผยว่าการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงหรือกบน.วันนี้มีมติให้คงราคาน้ำมันดีเซลไว้ที่ลิตรละ 34.94 บาท เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของประชาชนโดยเป็นการตรึงราคาต่อเป็นสัปดาห์ที่ 3 จากสถานการณ์ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในตลาดโลกยังมีความผันผวนค่อนข้างสูงโดยช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาราคาน้ำมันดีเซลเริ่มปรับตัวลดลงอยู่ที่ 155.45 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลเช่นเดียวกับน้ำมันเบนซินที่ปรับตัวลดลงเช่นกันขณะที่ฐานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงปัจจุบันณวันที่ 3 กรกฎาคม 2565 ติดลบที่ 107,601 ล้านบาทเป็นบัญชีน้ำมันติดลบ 69,718 ล้านบาทและก๊าซ LPG ติดลบที่ 37,883 ล้านบาทส่วนการดูแลราคาสินค้าหลายรายการที่ปรับขึ้นจากปัญหาเงินเฟ้อและราคาพลังงานที่สูงขึ้นในช่วงนี้นายพูนพงษ์นัยนาภากรรองปลัดกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าเบื้องต้นได้ขอความร่วมมือผู้ประกอบการและผู้ผลิตสินค้าช่วยตรึงราคาเพื่อบรรเทาผลกระทบให้กับประชาชนพร้อมขยายระยะเวลาควบคุมในส่วนของสินค้าควบคุม 46 รายการออกไปอีก 1 ปีซึ่งส่วนใหญ่เป็นสินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวันภาพรวมพบผู้ประกอบการยังให้ความร่วมมือด้วยดี
กระทรวงพาณิชย์ในฐานะที่อยู่ตรงกลางเราก็พยายามทำให้เกิดความสมดุลให้มากที่สุดทางผู้ค้าเองเนี่ยก็ต้องอยู่ได้ในราคาที่มีกำไรที่เหมาะสมไม่สูงเกินสมควรไม่งั้นเดี๋ยวถ้าไม่มีผู้ผลิตสินค้ามันก็จะขาดตลาดอันนี้ก็มีความสำคัญในขณะที่ผู้บริโภคเองเราก็คำนึงถึงเรื่องค่าครองชีพซึ่งต้องได้รับความเป็นธรรมไม่มีใครหรือร้านค้าที่ฉวยโอกาสเราก็บังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะครับ
อย่างไรก็ตามรองปลัดกระทรวงพาณิชย์เตือนผู้ประกอบการและผู้ผลิตอย่าฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาสินค้าสูงเกินควรจะมีความผิดตามกฎหมายมีโทษจำคุกไม่เกิน7ปีปรับไม่เกิน 140,000 บาทพร้อมกำชับให้พาณิชย์จังหวัดคุมเข้มออกตรวจตราราคาสินค้าอย่างต่อเนื่องนภศร แก้วคำรายงาน